ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ การประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการของนางสาวสุภาวดี คำพึ่งอุ่น ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนวัดสุคนธาราม อำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เขต 2 นางสาวสุภาวดี คำพึ่งอุ่น เกิดเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2531 อายุ 33 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์ สาขาวิชาศิลปะการแสดง จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 17 มีนาคม 2559 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดสุคนธาราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เขต 2 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1สังกัดกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนวัดสุคนธาราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยา เขต 2 รวมอายุราชการ 6 ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานระเบียบวินัย ผู้กำกับลูกเสือ เนตรนารี สามัญ กิจกรรมชุมนุมนาฏศิลป์ โครงการภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยมีชั่วโมงการสอน 19 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษ ดังนี้ งานคัดกรองเด็กพิเศษ ครูเวรประจำวันศุกร์ ครูเวรประจำวันหยุด งานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ด้านที่ 1 การปฏิบัติตนด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. การมีวินัย ในด้านการมีวินัย ผู้ขอรับการประเมิน ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้แก่ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนการสอน การเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ 2. การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ผู้ขอรับการประเมิน มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ด้วยความศรัทธา โดยสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรม จริยธรรมแก่ผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญ ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข วางตัวเป็นกลางทางการเมือง และไปใช้สิทธิเลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทย การปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ การทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ เก็บกวาดขยะ เป็นต้น 3. การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคลและทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง เช่น มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์ 4. ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอยู่เสมอ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ โดยร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสิน การประกวดการแสดงทางนาฏศิลป์ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน 5. ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ อย่างสม่ำเสมอ และเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์นวัตกรรม ในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผน มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่ 1 การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมิน มีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนานำไปใช้ ประเมิน และปรับปรุงหลักสูตร ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จะทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วนตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตร ผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำผลมาพัฒนาให้ถูกต้อง เน้นทักษะและกระบวนการเรียนการสอน ที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน ส่วนที่ 2 การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขา หรือกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่รับผิดชอบ หรืองานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมิน มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น เข้าร่วมการประชุม อบรมสัมมนาทางวิชาการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพ นำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้นางสุภาวดี คำพึ่งอุ่น ได้รับรางวัลครูดีเด่น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา พระนครศรีอยุธยา เขต 2 ผลงานดีเด่นและภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 62 รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ระดับกลุ่มโรงเรียนมงคลพัฒนา รางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยา เขต 2 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินและแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ เพื่อสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ